สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้มาทดสอบการเฮ็ดงานนะครับผม ของคูโบต้า L3608 DT นะครับผม เป็น 36 รุ่นที่ 2 นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับ พร้อมจัดโปรไปเลยนะครับคันนี้ครับผม จดทะเบียน 26 กรกฎาคม 2555 นะครับผม เป็น 36 แรงรุ่นที่ 2 นะครับผม 36 รุ่น 2 นะครับ รุ่น 3 สิเป็น SP นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นรุ่นเกียร์ค้าง ระบบเกียร์แค่ย้ายตำแหน่งกันซื่อๆนะครับผม ระบบเปลี่ยนทิศทางนะครับ ถ้าเป็น SP ก็อยู่ใต้พวงมาลัย ถ้าเป็นรุ่น DT ก็อยู่ด้านข้างนะครับ แต่ว่าระบบเกียร์ก็สิเป็นเดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 คือเก่าครับผม คือกัน เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่อง 3 สูบไดเรกเหมือนกันครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น DT รุ่น 2 นี่ก็จะเป็นรุ่นที่เครื่องค่อนข้างจะนิ่ม ก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับผม ครับ ที่ว่าตำแหน่งเกียร์นะครับ ตำแหน่งเกียร์เดินหน้าถอยหลังเปลี่ยนทิศทาง ถ้าเป็น SP ก็สิอยู่นี่ครับ เบาะนี่เป็นเบาะเดิมนะครับ รถแถวบ้านนะครับ ลูกค้าไปเอา 40 แรงนะครับ 40 ตัวใหม่ 4028 ครับ ส่วนคันนี้เพิ่นกะขายออกมาให้นะครับผม ยางหลังนี่เป็นยางหลังเดิมนะครับ ยางหน้านี่เปลี่ยนและละ ยางหน้าประมาณ 50% นะครับผม ยางหลังนี่ 70-80% ได้นะครับผม 70-80% ครับ คันนี้ที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะว่าสิให้ช่างเพิ่นเก็บสีช่วงล่างนะครับผม แล้วก็ท้าย ตัวนี้คือเก็บมาแล้วนะครับผม ครับ เก็บมาเรียบร้อย ส่วนสีล้อ สีโตรถ สีเดิมนะครับผม เครื่องรับประกันเครื่องยนต์ บ่ไอน้ำ บ่ดันนะครับผม ครับ ยกหางไว้ ยกดันหน้าไว้ บ่ลงเองนะครับ ยกหางไว้ บ่ลั่นโปโปลงนะครับ ผานหลังนี่เป็นผาน 6 นะครับ ตราช้างเฮฟวี่พลัสนะครับผม 226 22 นี่คือใบ 22 6 นี่คือ 6 ใบนะครับผม รุ่นลุยงานหนักนะครับ โครงงาม ใบกะยังใช้งานได้อีกดนนะครับผม ครับ โครงสวย ใบสวยนะครับ ป้ายเป็นศรีสะเกษนะครับ แถวบ้านครับผม ก็ถือว่าสวยๆนะครับ ครับ พร้อมใช้พร้อมสอยนะครับผม เดี๋ยวผม คานใบมีดนี่แน่นนะครับผม คานใบมีดนี้ครับ น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับผม เครื่องยนต์ดีครับ ลูกปืนล้อหน้าฝั่งขวาแน่นนะครับ ลูกหมากแน่น ระบบโฟร์วีลสองข้างคบกันได้ปกตินะครับผม ครับ ล้อหน้าฝั่งซ้ายแน่นนะครับ ลูกปืนลูกหมากแน่น เดี๋ยวทดสอบการใช้งานให้เบิ่งครับพี่น้อง เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ปั๊มดี เครื่องกำลังแรงม้าดีนะครับ แต่ว่าผานหกถ้าพ้อหญ้าหลายๆ แบบจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับผม ผานห้าก็สิเข้าดีกว่านะครับผม ก็แล้วแต่พื้นที่ ถ้าเป็นดินล้วนๆ ดินทราย ดินบ่มีหญ้า ผานห้าก็สิเป็นก้อนใหญ่ ผานหกก็สิไถออกมานวลกว่านะครับ เวลาปั่นก็สิง่ายกว่า แล้วแต่พื้นที่นะครับ ประโยชน์ก็คนละอย่างละแนวนะครับ ว่าสิจัดโปรนะครับ จาก 255,000 บาท เหลือ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาท จัดส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับผม จัดส่งฟรี 1,000 กิโล ปี 55 เอกสารเล่มชุดโอนครบ ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ เบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 นะครับผม 0816004753 หจก. พีซีแทรกเตอร์นะครับผม คันนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็ผานหลัง ส่วนคันอื่นมีนะครับ เดี๋ยวทยอยเอามาทดสอบการทำงานให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผม ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ครับผม ไม่เจ็บไม่จน จากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับผม